มื้อนี้สิมารีวิวร้านสู่เบิ่งครับผม บรรยากาศหน้าร้านเนาะ เสียงสดๆ เลยเถอะไป บ่ต้องมีเสียงนกจิ๊บจิ๊บจับจับมื้อนี้ พู้นครับ มันจะมีหม่องจอดรถมีหยังครับ เห็นบ่ พร้อมเลย ร้านแรกจะเป็นคลินิกเฮ็ดแข้ว ร้านสองก็เป็นขายเค้กครับ อันนี้ สิวฝ้าจุดด่างดำว่าซั่น อันนี้เป็นร้านช่างนัท ยังบ่ติดป้ายอิหยังอยู่ครับ อันนี้เป็นร้านเฮ็ดผมสวยสั่งได้ครับผม ถัดไปเป็นร้านน้องกุ้งครับผม ปริ้นบาริสต้า ร้านกาแฟครับผม แก้วบักใหญ่ แล้วก็ร้านตัดผมครับผม ช่างเพิ่นจะเป็นของน้องตังเมครับผม ได้มาเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านบัดนี้ เว้าดังบ่ได้ครับ เจ็บคอ อันนี้จะเป็นเกิบแตะครับ เอาไว้เตรียมพร้อมให้ลูกค้าเปลี่ยนย่างเข้าในร้าน ก็เน้นความสะอาดครับผม ร้านเน้นความสะอาด เป็นบรรยากาศในร้าน กำลังทดสอบเครื่องปริ้นอยู่ครับ Wi-Fi บ่ทันเข้าพุ้นน่ะ ไฟแสงสีเสียงตระการตาครับผม ว่ามันเสียงอีสานเอาไว้ แล้วก็ติดรูปยังบ่หลายครับผม กำลังเฮ็ดใหม่พุ้น อันนี้เป็นกระจก อันนี้เป็นหนังเทียมแผ่นแรก เป็นครูคนแรกของช่างนัทครับผม อันนี้เก็บไว้ตลอด บ่เคยถิ่มเลย เป็นเทพโพไซดอนครับ หัดสักทีแรกเลย ยังบ่เคยสักหนังคนนะครับ ตอนหัดสักทีแรกปี 2018 ครับผม ฝั่งนี้สิเป็นโซฟากับหม่องนั่งไว้ให้ลูกค้านั่ง ส่วนฟิล์มเนี่ยก็ยังบ่ติดครับ คุยกับช่างเพิ่นแล้วล่ะว่าสิเอา 60 แกรมครับ เวลาตอนเช้าแดดมันมาแฮง แดดมันแฮงเข้าไปยามมื้อเช้ามันสิส่องเข้ามาคือจั่งฮ้อนเข้าไป ก็เลยเดี๋ยวสิติดฟิล์มครับผม คุยกันประมาณ 4,000 นี่แหละว่าซั่น ติดฟิล์มครับผม อันนี้สิเป็นเอาภาพผลงานลูกค้าครับมาไว้ฝาผนัง มีอีกหลายครับ แต่ผู้ใดสักแล้วก็เดี๋ยวสิเจาะใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครับผม น้องกุ้งมาสักกับพี่อาร์ต เป็นแจ็คเก็ตคอปครับอันนี้ แล้วก็หลังน้องแต้มครับผม หลายครับผม อันนี้สิเป็นมุมนี่เป็นของบรรยากาศของช่างนะครับ อันนี้นะครับ โต๊ะช่างอุ๋ยอันนี้ ก็เน้นความสะอาดครับ เรียบร้อย จัดแต่งไว้ก่อน อันนั้นหน้ากากคาบุกิว่าซั่นว่า อันนี้บ่แม่นหยังนะครับ เหรียญวิ่งเด้ ไปวิ่งมาหลายงานแล้วครับเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ครับ โต๊ะทำงาน อันนี้ก็โต๊ะของช่างนัทครับผม นี่เป็นงานเต็มหลัง อันนี้เป็นของ ผอ.ประกันชีวิต ของเพิ่นสักเทพสูตรครับผม เตรียมช่างนัทบรรยากาศเด้ อันนี้จะเป็นพวกโต๊ะสีครับผม จัดยังบ่ลงโต๊ะอยู่ เพิ่งย้ายมาใหม่เนาะ เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ครับผม แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย อันนี้เป็นโต๊ะคอมครับผม บรรยากาศอ้อมไปทางหลังให้เบิ่งก่อนเนี่ย ถ้าอยู่ในร้านมองไปมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวติดกระจกฟิล์ม ติดฟิล์มกระจกให้ครับผม 60 หนา 60 ว่าซั่นว่า อาจจะไอ้ฟิล์มกระจกรถนั่นแหละครับ อันนี้เป็นตารางคิว ไอ้ฟางเพิ่น ไอ้ฟางเนาะ ฟางหรือฟางล่ะครับ เพิ่นทักแชทมาจองวานนี่ วันที่ 3 ที่ 4 วันที่ 9 ที่ 10 แล้วก็ 14 ครับผม 15 ไปกรุงเทพฯ 16 บินกลับว่าซั่นครับ โอ้ย ด่วนเลยไป อันนี้สิเป็นตู้สีครับ ช่างนัดซื้อมาผมนี่แหละ ก็มีหลายคนถามครับว่าอันใช้น้ำยาลอกลายอีหยังนี่เด้อครับเนี่ย บ่ได้ตั๋วครับผม พอแบ่งปันวิชาได้ก็แบ่งปันกันสู่กันเบิ่งเบิดครับผมเนี่ย มา นี่แหละครับ น้ำยาลอกลายครับผมเนี่ย ตัวนี้แหละ ส่วนสีก็เป็นอีเทนอลครับผม มึงนะ ก็สิใช้ขวด 4 ออนซ์แล้วนะครับมึงนะ เพราะขวดออนซ์หนึ่งนี่มันใช้มันเบิดเร็วครับผม ก็เลยเอาสั่งขวด 4 ออนซ์เลยครับ ดาร์กเรดครับผม ถ้าขวดออนซ์หนึ่งเบิดก็สิทยอยขวด 4 ออนซ์ครับอันเนี้ย ประมาณนี้ สีดำกับไดนามิกครับผม ขวด อันนี้เป็นสต็อกครับผม ย่านมันเบิด 8 ออนซ์ครับอันนี้ วาสลีนก็นี่แหละครับ อันนี้สิเป็นน้ำยาทาหลังสักครับผม ทาแล้วก็สำหรับรอยสักโดยเฉพาะเลย เอามากับพี่ยศบุรีรัมย์ครับผม พี่ยศนี่สุดยอดแล้วครับ ไอดอลเลย โคตรเก่งนะครับผม ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งของไทยเลยครับเพิ่นเนี่ย ไอดอลนะครับ ในการสักลายนี่สุดๆ แล้วครับ พี่ยศบุรีรัมย์ แก้วก็ประมาณนี้ครับ แก้วใส่น้ำเนาะ อันนี้ก็ยาชาสั่งมาครับผม <laughs> เทื่อละ 30 40 หลอด ก็ยาชาก็ใส่ 100% ครับผม อันนี้เป็นทิชชู่แบบนุ่มๆ ครับผม เวลาเช็ดลูกค้ามันยังสิบ่เจ็บอะนะ ลูกค้าสักก็สิเจ็บบ่แฮงแหละเนาะ ใส่ยาชาก็บ่ได้ 100% นี่ครับ เพราะว่ามันทาผิวข้างนอก สภาพผิวของแต่ละคนคือกันครับผม ยาชาหลอดเดียวกัน แต่จะชาบ่ส่ำกันเนาะครับผม อันนี้ต้องเข้าใจ เพราะว่าผิวอายุไม่เท่ากันครับผม ผิวสภาพคนใช้ชีวิตผ่านมาบ่คือกัน ผมก็เลยซอฟต์ลูกค้าให้ได้มากที่สุดครับผม ก็เลยเอาแบบนุ่มมา แบบม้วนมันเจ็บครับผม เวลาเช็ด ก็ให้คำนึงถึงความรู้สึกของลูกค้ามากกว่าครับผม ส่วนสิประหยัดนิดๆ หน่อยๆ มันก็ซ่างมัน เขาจะไปประหยัดดอกครับ มันบ่ได้แพงพอส่ำใดดอก สั่งมา 1,000 กว่าบาทครับ ถืกกล่องละ 18 บาท ยกลังมาเลยครับ 48 กล่อง ส่วนเข็มเนาะครับ อันนี้สิเป็นเบอร์ 7 เด้ เข็มเดินเส้นเบอร์ 7 อาจจะเป็นเทคนิคของทางร้านพวกเราครับ ทัศนคติช่างบ่คือกัน บ่มีไผผิดไผถูกดอกครับ เงินอยู่ในกระเป๋าเจ้า เจ้าก็เลือกช่างเอาครับ อันนี้เป็นคำแนะนำของช่างนัดเด้อ เจ้าอยากให้ช่างแบบใดสักผิวหนังเจ้าก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาครับ เงินเป็นของคุณ คุณสามารถเลือกช่างได้ครับ ส่วนราคาก็มันถูกแพงก็เพราะว่าประสบการณ์ครับ ประสบการณ์แต่ละคนมันผ่านมาบ่ส่ำกัน ก็เว้าหลายมันเจ็บคอครับ เขาก็เอาผลงานนะครับ วัดเป็นที่ตั้งเนาะ เนี่ย ประมาณนี้ครับผม บางคนสัก 10 ปีก็บ่เก่งครับผม บ่งามครับผม บางคนสักปี 2 ปีก็งามครับผม มันบ่คือกันเด้ มันว่ากันบ่ได้เนาะครับเนาะ บ่ว่าไผเก่งไผบ่เก่งเด้ ก็คาดหวังว่าลูกค้าทุกคนสิตาบ่บอดครับ ก็เบิ่งเอาครับผม ใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะ เลือกช่างเอาครับ เงินเป็นเงินของเจ้า อันนี้เป็นเข็มเบอร์ 13 ครับผม อันนี้เบอร์ 23 เด้อ ที่ใหญ่ๆ แหน่จักหน่อยเดี๋ยวไป ก็ติดคือกันเบิดนั่นล่ะครับ อันนี้ก็แนวนั่งเวลาสักหลังนะ ก้มหน้าสักยันต์พวกสาลิกาลิ้นทองเนี่ยนะครับ เอาหน้างุ้มลงนี่ละปั๊บ เราก็สักกันโลดครับ มีเบิดครับอุปกรณ์ อันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ อันนี้ <laughs> มุมเป็นมุมกินข้าวในตู้เย็นเนาะ เอาตู้เย็นกระบอกกัน ว่าเงินหลาย อันนี้ก็ห้องน้ำครับผม นี่สีทาเองครับ ทาฮอดสวิตช์บ่ต้องห่วงพุ้นนะ ศิลปะคัก บ่จ่งไว้ครับ ทาเบิด อันนี้สิเป็นห้องน้ำครับผม ก็เน้นความสะอาดสะอ้านครับผม จั่งใดก็ความสะอาดต้องมาก่อนครับผม ให้มัน อันนี้ว่าค่าลูกค้าสักเต็มหลังเนาะ ก็มีเสื้อไว้ให้เพิ่น ซื้อมาแต่ร้านนะครับ บ่เคยให้ผู้ใดใส่เลย ก็ซื้อมาจากร้านก็มาให้ลูกค้าใส่เลย นี่เกาะอกสำหรับผู้หญิงครับผมเนาะ ห้อยไว้ ให้เลือกสองสีครับผม ประมาณนี้ ความสะอาดต้องมาก่อน เดี๋ยวของยกไว้ก่อน ก็บ่ได้มานอนหรอกครับ เป็นร้านซื่อๆเนาะ เพราะว่าไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอก บ่ได้มานอนร้าน ก็สิประมาณนี้ครับ แอร์นี่บ่ต้องห่วงครับ ขนหัวลุกตัวไป 26,000 BTU ครับผม โอ้ย ฟงไปพุ้นละ พุ้น ออกไปพุ้นครับ ไกลเติบอยู่ร้าน ใหญ่กว้างกว่าเก่าครับผม แสงไฟในกลางคืนนี่ เอ้ย งาม ขนาดยังบ่เปิดไฟขาวหลอดตรง หลอดยาวนะครับ โอ้ พากย์ยาว 8 นาทีแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เจอกันครับ อ้ายวิรุธครับผม เป็นงานแก้ป่านวลจันทร์นั่นละ ก็มาเก็บสีเก็บงานครับ เพราะว่าสักทับอันเก่ามันดำแฮง ก็ต้อง จั่งใดงานเก่าต้องได้ซ้ำครับผม เพื่อความคมของงานเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเวลา 9 โมงเช้า เอ้า เดี๋ยวลืมครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนเลยครับผม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลย ก็ขอบคุณมากๆ ครับผม โอ้ย บ่ต้องห่วงครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับที่บ่ถิ่มกัน เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันเนาะครับผม ทั้งฝั่งไทย ฝั่ง สปป.ลาวพุ้นล่ะครับ ทั้งเกาหลี อิสราเอล เต็มเลยครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน ส่วนมากก็เพิ่นสิมาแต่นอกกันครับ เพิ่นก็จองคิวไว้ บางคนก็มาพักครับ เป็นเขยสว่างเฮานี่แหละ อยู่อเมริกาแหน่ อยู่เยอรมันแหน่ อยู่ออสเตรเลียนะครับ ก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวัน ก็มีครับผม เกาหลีพวกนี้ครับ มีเบิดเลย อยู่ฝั่งลาวเพิ่นก็ขี่รถมาวางมัดจำมาเฮ็ดหยังอยู่ครับผม ก็เพิ่นโอนเงินบ่ได้ว่าซั่น อ้ายเพิ่นก็มามัดจำมัดหยังไว้ ก็แล้วแต่สะดวกครับผม สำหรับมื้ออื่นก็เจอกัน 9 โมงเช้าครับ ร้านเปิดปกติ มื้อนี้ก็ลูกค้าว่าให้โอกาสเฮ็ดร้าน ให้นัดเฮ็ดร้านว่าซั่นว่า บอมแบม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ